ดูพี่น้อง
มาหรือยังครับ
โอ้ย
วางโรงทานก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่หมดหรอกโรงทานเรานะ เดี๋ยวขึ้นมาถวายผ้ามหากฐินร่วมกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปตั้งกันต่อโรงทานนะครับ ปีนี้ญาติธรรมมาเยอะมากนะครับ เป็นพิเศษ เยอะกว่าทุกๆ ปี ต้องขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนด้วยนะ
แต่ว่าขยะเพิ่นตั้งไปไสดอก เอาไสดอก นี่ขยะนี่ล่ะ ปู หาขยะก่อนปู
ครับ เรียนเชิญนะครับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ เรียนเชิญนะครับ ที่อยู่ข้างล่าง
เอา ยายแม่จะมาเลยสิ เออ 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 เออ
เพราะได้เวลาทอดถวายผ้ามหากฐินแล้ว เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทุกคนเลยครับ
จ้า พี่น้อง เบิ่งครกดู ตาแซ่บ แซ่บ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งครกให้จัก แม่ค้าก็สวย พ่อแม่ค้าว่า
ขึ้นศาลาด่วนเลย
พี่น้อง ว่า
วางโรงทานก่อนนะครับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อย่าให้คนอื่นบริหารโรงทานแทน
แซ่บก็แซ่บ
คุณคำไพ เรียนเชิญ เรียนเชิญ เรียนเชิญ
แม่อยู่เดี๋ยวแม่ถ่ายนะ แม่ง้อมาอีกเทื่อนึง <laughs> แม่ถ่ายคลิปเขาเดี๋ยว
ให้คนอื่นนะครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ ว่าโรงทานเพิ่นดู โอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ ซุมมาเฮ็ดโรงทานก็ได้ จ้า ว่า ดู
กำลังมา
อันซ้อน จ้า ขอบคุณค่ะ
รวยๆ นะคะ
จ้า ร่ำรวยๆ เบิ่งดู เบิ่งครกตำบักหุ่งเพิ่น พอตอนซ้อนไป พี่น้อง
น้อง
ทั่วเป็นตาแซ่บอีหลีเด้ เดี๋ยวสิมาเอาอยู่ แม่ปองไม่มีถุงใส่ มีแต่กะกร้าใส่จ้า
ถุงมีเอาไหม
เบิ่งเอามาให้แน่ ถุงหิ้วไหม
เจ้าดูนี่ นี่ข่อยเปิด คนสิเห็นหลาย
เออ บ่ มา มา เอาตีปากให้ข่อยนำ ข่อยบ่ใส่ เออ
ข่อยบ่ถ่ายเด้อ
บ่ถ่ายดอก ถุงหิ้วนำแม่แป้แล้ว มาเฒ่าปะอันนั้น
เอาแกะปากถุง
เออ
เอาไปกิน
เออ โอ้ ขอบคุณหลายๆ แม่น
เพื่อนครับ พร้อมนะครับ ดำเนินการได้เลยครับ เพื่อนฮะ
แซ่บ เผ็ด
ตาเจ้าเยือนนี่เฒ่า
ฮะ อยู่ไส เบิ่งเด้อ
ตาเดือน
เอาเกล โอ้ <laughs> ตาเดือน เอ้ย ล่ะกินข้าวโลดลูก
ตาเดือนนั่ง
เออ บ่เป็นหยังดอก เพิ่นบ่มีบ่ดอก จะอยู่รถเจ้านี่ติ เจ้าตำบักหุ่งบ่
เขาปาดนวด
<laughs> เอ้ย แม่นอีหยังล่ะ เพิ่นแจกหยังล่ะทางนี้แหม ป๊าด น้าบานมา ขอนำแน่น้าบาน
หมดแล้วจ้า
เออ ไป ไป ไปเอา ขายดีเนาะ โฮงทานก็ได้ <laughs> เท่าใดก็เบิด ตาลซ้อนกว่า โอ้ย การ์ตูนน้องเบิดละติการ์ตูน จ้า ขอบคุณค่ะ
งามงาม
ขอบคุณค่ะ
อันผู้เฒ่าหันอ้วนๆ นั่นสิงาม
ได้จ้อยสวัสดี
ผู้ลูกสาวแม่เรียนว่าคนกับแม่แดง
เจ้
แม่นบ่เนาะ แม่นบ่ เรามาเว้ากับแฟนว่าหลังเราจะค่อยมั่นใจเต็มร้อยงามไปเฮีย
โอ้ย
จะค่อยมั่นใจเต็มร้อย
จ้า จ้า
จะจอยก่อนบ้าง
เออ ซุมนี้มาก่อนนะ ซุมเนี่ยเบิดบ้านอาจารย์มีหมู่นี่ล่ะ
เออ
ไปวัดใดมื้อนั้นก็ไปวัดครูบา
เออ
วันนี้ยังวัดคุณได้เห็นเกิ่งคุณได้วันนี้วัดครูบาหนึ่งคุณ เออ วัดพระหนึ่ง วันนี้สิไปสุดท้าย
ของอาจารย์ จ้า มื้อใดงานเรา
เมื่อวันที่ 7 หรือวันที่เท่าไหร่ล่ะ พฤศจิกาถึง จ้า
โอ้ย มาถึงเราเลย เราไปที่
เอ้ย
ความสวย
ขอบคุณ
อาชีพอะไรออกมา เบิ่งมืออาชีพบนมือออก
โอ้ย สั่นละเนาะสู เออ ไป ไป ไปเอา งานไปหามึงกันแล้ว มึงดอกแดกดูอ่ะ เออ เออ อ้าว สวัสดีค่ะ คนสวย มาหลายคนบ่
มาเฮ็ดโรงทานแล้วแล้วบ่
โรงทานอีหยังล่ะเนี่ย เบิดแล้วนะ
เบิดแล้ว
โอ้ย ไอ้เขียว ได้หลายภาพไป เออ
ได้หลายอีหยัง
ได้หลายภาพไปเห็นดอก ถ่ายรูปคลิปจ้า
มีแต่ผู้สวยๆ เข้ามา
จ้า จ้า โอ้ย
ใช้คนจำไว้
จ้า ทราบบ่ได้ดอก ซุมมักม่วน
แม่น
เออ ซุมมักม่วนตัว
ถ่ายรูปให้นางรำก่อน
แม่น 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 ใส่ตัวถ่ายตัว บ่ถ่ายจั่งใดเนาะ จ้า จ้า โอ้ย ก็ว่าใส่ โอ้ย ข้าวต้มขนม
เงินหลายคนขอถามหานางรำ
อยู่ไสล่ะ นี่หนู เธอได้หยัง ไม่เอาหรอกจ้า เอาไปเลยจ้า ได้หยังล่ะ
เยอะแยะจ้า เยอะแยะจ้า
เยอะแยะเลย โอ้ ทางนี้เลย โอ้
พี่เขียนนะ เขียน
ร่ม ร่มเดี๋ยวไป
อันนี้ของร่ม
เออ น่าจะได้เข้าไปกินเนาะ
เอา
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต
อีแก้วฝากมาให้ แก้วฝากมาให้ ให้แม่ล่มเด้บัดเนี่ย
แท้ เพิ่นเฮ็ดขนมให้เฮาอยู่ไส
ผู้ใด
ไอ้ล่ม
ท่านนี่มา
อันผู้ใดเฮ็ดให้เฮาอีก
จักแล้ว อยู่ไสล่ะเฮ็ดให้อีก
ผู้ใด
แม่ล่มอยู่ไสเหรอ
ผู้ใดว่าสิให้เฮาก่อน ไอ้พัด
เออ ไอ้พัดก็ว่าสิให้
เขาว่าสิให้
อยู่ไส จักแล้ว
ผู้ใดว่า
แล้วว่าแม่ล่มแล้วว่าบอกเขาให้ไปแล้วว่าสิ แม่ล่มอยู่ไส บอกแล้วมาเอาข้าวต้มได้เด้อ
ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง
เอา คลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะค่ะเนาะ เอา แม่ปองสิลงแค่นี้ล่ะค่ะ โปรดกดติดตามแม่ปองนี่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์แม่สมปองนี่เด้อค่ะเด้อ เอา สวัสดีค่ะ